ฟุตบอลนอกลีกหรือลีกระดับล่างของประเทศอังกฤษ มักจะมีเรื่องราวแปลกๆเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นให้เห็นเสมอครับ อย่างไม่กี่วันก่อน The Moment เพิ่งทำคอนเทนต์นักเตะนอกลีก นอนเข่าหลุดรอรถพยาบาลอยู่ หก ชั่วโมง ประเด็นคือผ่านมาไม่นานก็เกิดเรื่องอีกแล้ว คราวนี้เป็นคิวของโปรแกรม เอฟ เอ Trophy คู่ระหว่างมาริน เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของดันสตัน ยู ที เอส วันนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติครับ ในสนามดวลแข่งกันสนุก บรรยากาศรอบข้างแฟนบอลก็เชียร์ทีมรักกันอย่างเมามัน กระทั่งเกมเดินทางเข้าสู่ต้นครึ่งหลัง ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหา เพราะจู่ๆสปอตไลท์ในสนามเกิดดับกระทันหันซะงั้น แน่นอนสำหรับลีกสมัครเล่น ชื่อก็บอกอยู่ว่าสมัครเล่น พวกเขาไม่มีไฟสำรองไม่มีแผนสอง ไม่มีแม้แต่ช่างไฟที่ต้องรอ standby เผื่อกรณีฉุกเฉินแบบนี้ ทันทีที่ไฟฟ้าขัดข้องฝั่งมารินเจ้าบ้านก็พยายามตามช่างไฟมาแก้ปัญหาโดยด่วน เพราะหากล่วงเลยเวลาที่กำหนดผู้ตัดสินอาจเป่ายกเลิกเกมไปเลย เรื่องพีคคือพวกเขาไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลครับโดยความที่นี่เป็นลีกกึ่งอาชีพ นักเตะส่วนใหญ่จึงไม่ได้เล่นฟุตบอลเพียงอย่างเดียวอยู่แล้ว บางคนเป็นพนักงานบริษัท บางคนมีจ็อบประจำเป็นหนุ่มโรงงาน ความโชคดีคือในสนามวันนั้น มีฟิลเทิร์นบูลผู้เล่นวัย สามสิบสี่ ปีของดันสตันผู้มีอาชีพหลักเป็นช่างไฟพอดิบพอดี ฝั่งเทิร์นบูลเมื่อเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เลือดช่างในตัวก็สูบฉีดพุ่งปรี๊ด หมอนี่ตัดสินใจออกโรงเสนอตัวซ่อมไฟเองซะเลย คือบอลก็ต้องเล่นไฟก็ต้องซ่อม แทบจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วว่างั้นเถอะ โดยตู้ควบคุมระบบไฟที่สนามมารินตั้งอยู่ด้านข้างใกล้ทางออก ฟิลเทิร์นบูลก็ตรงดิ่งไปซ่อมยังจุดนั้น ทั้งชุดแข่งและรองเท้าสตั๊ดเต็มยูนิฟอร์มครับ ที่ cool คือระหว่างมิดฟิลด์หมายเลขสี่กำลังกุลีกูจออยู่กับตู้ไฟ บรรดาแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมก็น่ารักนะ พวกเขาพยายามเข้ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพราะอีกมือหนึ่งนั้นถือแก้วเบียร์ซะแล้วอะเราอะ <laughs> หยอกหยอกหยอกกลับมาว่ากันต่อกับเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้อง เหมือนว่าฟิลจะเจองานใหญ่เขาละ เมื่อเห็นสภาพเขาก็รู้ทันทีว่าซ่อมคนเดียวไม่ไหว ก่อนจะโทรตามเพื่อนมาช่วยอีกแรง ท้ายที่สุดหลังผ่านไปเกือบชั่วโมง สปอตไลท์ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ถึงตรงนี้เกมในสนามที่ค้างเติ้งก็กลับไปแข่งกันต่อนาที ห้าสิบสาม ครับ โดยตลอด เก้าสิบ นาทีจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ สองสอง ต้องไปดวลจุดโทษหาผู้ชนะ สุดท้ายก็เป็นฝั่งมารีนเฉือนดันสตันไป ห้า ประตูต่อ สี่ งานนี้คนน่าเห็นใจสุดหนีไม่พ้นฟิลเทิร์นบูลที่อุตส่าห์ช่วยซ่อมไฟให้เจ้าบ้าน และทีมของเขายังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกในตอนจบ อย่างไรก็ตามใช่ว่าทุกอย่างจะแย่ไปซะหมด อย่างน้อยฟิลก็ได้รับเครดิตและเสียงชื่นชมว่าหากไม่ได้เขา และเพื่อนช่างไฟในตำนานที่ตามมาช่วยวันนั้น เกมที่สนามมารินอาจแข่งไม่จบก็ได้ จะว่าไปเรื่องราวทำนองนี้ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์เฉพาะตัวของฟุตบอลนอกลีก ซึ่งแน่นอนว่าหาไม่ได้จากที่ไหนครับ